ลานกลาง
ห้ามนั่งใช่เหรอ
เอ้า เดินไปไหนมา
ก็อยู่ตรงนู้นอ่ะ
ก็ตา ตรงไหนที่เขาห้ามนั่ง ก็อย่านั่งไอ้ตรงไหนที่มันว่างก็นั่งโอเคไหม โอเคไปต่อ
ว้าย หางตาเยอะ หางตาฝั่งนั้น
ฮะ มันหลุดมันโดนในนี้หลุด
รูดมายาวเกิน
ชอบยาวๆชอบคมๆเดี๋ยวเพื่อจะมีผัวแขก <laughs> คมไหม วันนี้แต่งตาคมไหม ดูหางตานะ <laughs> ไม่ชอบกรีดแบบให้มันเยอะๆ
จะเอาอีกเหรอ เยอะๆเอาขึ้นตาโต
อ่ะกับ อ่ะไป อ่ะกล้องข้าจะเดินจับเลยกดแล้วเด้อกดแล้วกดแล้วจับไปเฉยที่เดินไปแล้ว เห็นตูดไหม เห็นตูดไหม วันนี้นะคะถอยหลัง วันนี้นะคะ ช่อลดานะตื่นมาน้ำหนักที่52.5พอกินบะหมี่ไปหนึ่งชามเท่านั้นแหละมันก็จะ53 ชาอีก2แก้ว ไหวไหม ไหวไหม นี่เราหุ่นแบบนี้ จะบอกแกว่ารองเท้ารุ่นใหม่มานี่ นี่ ข้าเดินผ่านทุกวันเลย นี่ Skechers รุ่นใหม่สวยไหมเดี๋ยววันไหนเฉี่ยวแล้วก็จะมาเฉี่ยวต่อ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ นี่สวยไหมตัวเอง1 2 และ 3 <laughs> วันนี้ใจจะละลายไหมคะคุณขา Skechers New Skechers รุ่นใหม่สวยมากสีขาวสีชมพู นี่ อันนี้ เลิศไหมเดี๋ยวจะจัดใหม่อีก2คู่ ไป เดี๋ยวสิ้นเดือนจะมาจัดใหม่แล้วนะสีขาวสีชมพูสวยมากเลยดูดิ เห็นไหม แต่ราคายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ
ดูดิ ยังไม่ได้ซักดูดิ
ไป เดินผ่านหลายรอบแล้ว Skechers นี้ เดินผ่านปะอันนี้ Skechers ถ่ายแต่รองเท้าใช่ไหม ถ่ายแต่ตูดใช่ไหม
เราไปถ่ายรูป
เอาปากออกเลย
แค่เนื้อมันจะขาด
มาทำอะไรอีกแล้ว
ง่วงนอน
ง่วงเหรออิ่มแล้วง่วงใช่ไหม
ง่วงนอนมาก
ฮะ
กินแล้วก็นอน
บะหมี่ชามเดียว
จุกเลยอ่ะ
<laughs> วันนั้นเดินเจออีกแล้ววันนั้นนะมากับผู้หญิงอายุมาก หนึ่งคน ตัวเองลงล่างทางนี้
จำทางไม่ได้เพราะต้องถ่ายวิดีโอให้พี่ช่อนะจำทางลงไม่ได้ จำทางลงไม่ได้สักที
หนูวันนี้มาทำอะไร
พาพี่ช่อมาแลกเงินค่ะ รวยแบบเงียบๆ
วันนี้มาแลกเท่าไหร่คะมาแลกแบงค์อะไรคะ
3,500 เหรียญสิงคโปร์
โอเคตามนี้นะคะรวยแบบเงียบๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
รวยแบบเงียบๆนะคะ รวยแบบเงียบๆไม่บรรยะบรรยังไม่รอใครแล้วไปเลยค่ะไม่รอใครทำเลยอ่ะพ่อบอกให้ทำก็ทำเลยอะค่ะ
นอน
ทำตามพ่อค่ะ
นอนให้ได้9 ชั่วโมง
นอน9 ชั่วโมง10 ชั่วโมง12 ชั่วโมงนะคะ ห้ามกินของหมักของดองของเน่าของเหม็นนะคะโอเคไหม
จ้า จ้า
จุ๊บจุ๊บ แค่นี้นะบ๊ายบาย
แผลเป็นยังไม่หายเลยไฟ
สู้ๆนะคะน้ำหนักจักรวาล
เชี่ย